ใครจะไปคิดนะครับว่าเสียงสุดท้ายที่จะมาตัดสินตำแหน่งผู้ชนะของหนุ่มฮอตของเราจะเป็นน้องสาวสุดที่รักของทั้งสามคนนี้
สามคนนั้นจริงจังถึงขนาดต้องตามน้องเชอมาเลยนะรีว่าครองตำแหน่งร่วมกันก็ดีออก
ก็เพราะว่าเป็นน้องเชอละมั้งถึงต้องจริงจังขนาดเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็แกลองคิดดูนะถ้าแกเป็นพวกพี่เขานะ แกไม่อยากรู้ในสายตาน้องสาวเนี่ย ว่าพี่คนไหนดีที่สุดฮอตที่สุด
นี่เชอต้องเลือกจริงๆเหรอคะ
จริงๆค่ะลูกน้องเชอ แล้วหนูไม่ต้องกดดันนะคะลูก ให้หนูคิดซะว่าแค่แบบ พี่คนไหนดูแลหนูเยอะที่สุด ใครจ่ายค่าเรียนพิเศษให้หนูค่าเครื่องสำอางให้หนูใครพาหนูไปซื้อมาสก์หน้าซื้อเครื่องสำอางซื้อลิป
โอ้ยนี่เชอ พี่จะบอกให้นะบางคนเนี่ยก็ดูแลเยอะเกินไปจนน่ารำคาญจุกจิกจู้จี้เข้าใจไหม เชอต้องเลือกคนที่ เข้าใจเชอสิ เชอจะหนีเที่ยวก็ไม่ว่า สนับสนุนให้เชอเนี่ยเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ให้ใช้ชีวิตเป็นแบบอิสระ
นั่นนั่นสมสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
เชอคิดดีๆนะนี่มันเส้นบางๆเลยนะระหว่างคำว่าอิสระกับปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเนี่ย เชอคิดดีๆว่าใครเนี่ยดูแลใส่ใจเชอที่สุดใครเป็นคนพาเชอไปกินข้าวพาไปเที่ยวพี่ทั้งนั้น แล้วเชอนึกดีๆตอนพี่ได้ voucher มานะพี่ก็นึกถึงเชอคนแรกอยากพาเชอไปถ้าเป็นพี่คนอื่นได้มาเขาไม่นึกถึงเชอหรอก
เฮ้ย
มีบัฟมีบัฟ
เฮ้ย
ฮะ ทุกคนครับไม่มีอะไรนะครับน้องเชอน้องเชอลูก
ตามใจเชอสิ
คิดซะว่าพี่คนไหนดูแลหนูเยอะที่สุดแล้วกัน
เยอะไปก็
เยอะที่สุด
เอาตามใจดีกว่านะเชอเลือกมาเลยมา
เลือกมาเลยลูกเลือกมาเลยลูก
หยุดหยุดหยุดเถียงก็ได้ละค่ะ เชอตัดสินใจได้แล้ว
เฮ้ย
มามา
มาเลยลูกมามา
ใช่ไหมครับ
มาเฮ้ย
ไม่ได้นะครับ
พี่ซันค่ะ
ไม่ใช่พี่ซันไม่ใช่พี่ซันว้า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวน้องเชอทำไมไปคล้องให้แป๋งอะ
เออ
นั่นน่ะสิ
พี่แป๋งมีความอดทนมากที่สุดไหมคะ ก็ทั้งโดนโหโดนไล่แต่ก็สู้สุดใจไม่ยอมแพ้เชอก็เลยคิดว่าพี่แป๋งเนี่ยฮอตที่สุดค่ะ
ในที่สุดก็มีคนเห็นคุณค่าของแป๋งครับ นับตั้งแต่นี้นะครับข้าจะขอเป็นทาสของแม่หญิงเชอตลอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเชอแบบนี้ไม่ได้ดิเชอไม่เลือกแบบนี้พวกพี่ก็คะแนนเท่ากันเหมือนเดิมมันก็ไม่มีใครชนะดิ
ใช่ค่ะลูก
พี่ๆจะได้ไม่ต้องแข่งกันไงคะ คือวันนี้ฉันได้เรียนรู้จากพี่รีค่ะ ว่าบางอย่างเราก็ร่วมมือกันดีกว่าเอาชนะกันโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย หวังว่าพี่ๆจะเข้าใจแล้วก็ยอมครองตำแหน่งร่วมกันนะคะ
เก่งมากเลย
สรุปได้แล้วนะครับว่าผู้ชนะตำแหน่งหนุ่มฮอตข้ามยุคของหมู่บ้านสลาแลนด์ของเราก็ได้แก่ น้องเอิร์ธน้องซันน้องวิน
ตัดสินใจได้ดีมากค่ะน้องเชอที่ให้ครองตำแหน่งร่วมกันแบบนี้แหละจะได้ไม่มีปัญหา
อืม
เก่ง
เชอเชอบอกกับพี่มาเลยจริงๆอ่ะเชออยากโหวตให้พี่ใช่ไหมแต่ว่าเชอกูพี่เอิร์ธกับพี่มินเขาเสียใจเนอะบอกพี่มาบอกพี่อันนี้แหละอะไร
ไอ้ อะไรมากดดันน้องดิวะฮะ
กดดันอะไรล่ะ
นี่เชอพี่รู้นะว่าเชอเนี่ยอยากโหวตให้พี่แต่ว่ากลัวไอ้ซันกับไอ้เอิร์ธเสียใจใช่ไหมฮะ
บอกว่าตัวเองนี่คิดไปเองหมดเลย
สองคนอ่ะเศร้าเลยน้องเชอขาหนูไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะลูกพี่รู้นะครับว่าหนูเนี่ยรักพี่มากที่สุดเลยแต่ว่ารักษาน้ำใจพวกนี้ใช่ไหมลูก
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่เท่าไม่เท่า
นี่มันจะไม่มีปัญหาจริงเหรอพี่พอล่า
พี่ขอถอนคำพูดค่ะครองตำแหน่งร่วมกันไม่มีอยู่จริง
เฮ้ยไปอะไรไอ้ไอ้